สวัสดีครับ อยู่กับ เกษตรสายบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พามาชม หมูห้าตัวของเรา
ไม่หมูหกตัว
เหรอ
อืม
เออ อันนี้นะลูกมันนะหกตัว แต่หมายถึงว่าตัวใหญ่เนี่ยมันมีห้าตัว อืม ใช่ป่ะ
อืม
นู่น
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ ห้า
ทีเมื่อวาน
แล้วนี่มันหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่มีตัวนึงนี่มีอีกตัวหนึ่งแล้ว
เมื่อวานก็ได้คลอด ตอนบ่ายนะครับ พอดีมาเจอพอดี
และอีกตัวนี้ และอีกตัวนี้เนี่ยมันจะคลอดแล้ว ถ้าถ้ารวมกันสามสี่ตัวมันก็กลายเป็น อาจจะสิบตัวมั้งไอตัวนี้
อืม
มันจะคลอดรวมกันก็เป็นสิบตัว
ครับ แล้วตัวนี้ก็รอคลอดอีกตัวหนึ่งครับ ท้องใหญ่แล้ว แม่พันธุ์ของเราก็มีสามตัว
อือฮะ
กินนม ครับได้กำเนิดลูกหมูดำภูพานสามสายเลือด
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งที่มันมีลายเหมือนเหมือนที่ดู เราเราเราดูในคลิปคนอื่นเลยตัวนั้นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ครับ จะเป็นตัวผู้สามตัว ตัวเมียหกตัวครับ แข็งแรงเลย กินนมใหญ่ ก็ได้อายุหนึ่งวันนะครับ แม่แรกนะครับ เขาเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ ก็จะได้อยู่ราวๆหกเจ็ดตัวนี่แหละครับ
ไม่หกตัว
ใช่หกตัว แต่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น
ถ้ารวมถ้ารวม
ช่อช่อต่อไป
ถ้าเกิด
ถ้าช่อต่อไปเนี่ย ก็น่าจะสิบขึ้นนะครับ อู้ไปดูดปากแม่นู้น <laughs>
พ่อครับ มีตัวจะคลอดสามตัว สี่ตัว เป็นสี่ตัวเลย
ยังเหลืออีกสองตัวยังไม่ได้คลอด
ไม่สามตัว
ตัวนั้นเป็นตัวผู้
หนึ่งสองสาม ไอ้นั่นมันก็ท้องใหญ่
ตัวนั้นมันเป็นตัวผู้
เอ้ยไอ้ตัวตาบอดนะ
เนี่ยดู ทำคอกไว้อีกฝั่งนั้นนะครับ เพื่อรองรับ สมาชิกที่เพิ่มขึ้น ก็น่ารักนะครับ
น่ารักมาก
นี่ หมูดำภูพานลักษณะก็จะเป็น เนื้อนะครับ เป็นหมูเนื้อได้เลยนะครับ เราผสม หลายสายพันธุ์เลี้ยงก็เลี้ยงง่าย
ไว้มีตัวนี้พ่อครับตัวตัวตัวที่สองตัวนี้น่ะตัวที่สองตัวนี้น่ะมันมีแผลอยู่ในหมู
อืม
นั่นไงเห็นไหม แต่ถ้าเกิดตัวนี้คลอดอีก มัน ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเอาไปรวมลูกมันได้ ลูกตัวนั้นได้นะมันน่าจะเป็นสิบตัวเลย ไม่งั้นก็หกตัวเจ็ดตัวแปดตัว เก้าตัว พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างจะดุหน่อย
เหรอ
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวไปดู ทำคอกฝั่งโน้นนะต้อมทำทำคอก ครับนี่ก็เป็นทำคอกเพิ่มนะครับ จริงก็เป็นคอกเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็มาบูรณะใหม่ <laughs> มา เปลี่ยนเสาใหม่ จะเป็นเทปูนไว้อยู่แล้วนะครับ นี่พื้นปูน ก็จะกันเขา คุ้ยดิน
สงสัยจะคุยดินสงสัยจะคุยคุยคุยจนเป็นหลุมแล้วก็คุยคุยคุยขึ้นมาตรงนั้นแล้วก็หนีเข้าป่าเลย
อืม แต่ก่อนเราเลี้ยงหมูขาว หมูตอน
อืม อือฮะ
ก็จะไม่ให้เขา
แล้ว แล้วเขาแล้วก็เอาตัวลูกไปให้เขาเลี้ยงแล้วพ่อก็ไปซื้อของเขามาหมูดำภูพาน
อืม อ่าใกล้เสร็จแล้วครับ ตี
แล้วแล้วอีกวันหนึ่ง
เหลือตี
แล้วอีกวันหนึ่งน่ะ มี มีมีรถแก่หมูเอาหมูไปขาย
อ่าเขามาซื้อเอาดิ โอเคครับ วันนี้ก็พามาชม
หมูดำภูพาน
หมูดำภูพานของเรานะครับ ความเคลื่อนไหว ได้คลอดกำเนิดลูก พันธุ์ แล้วนะครับ
มีตัวหนึ่งที่เหมือน หมูหมูที่ดูในการ์ตูนเลย
อืมอ่าบ๊ายบายท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม
บาย ติดตามรับชม
อย่าลืม
กด อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ
<laughs>